พูดถึงประเด็นข้าวเก่า10 ปีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย ข้าวเก่า10 ปี แม่นผู้ใดว่ามันแซ่บล่ะข้าวเก่า10 ปี เขาขายนำห้างกับปีหนึ่งถึง2 ปีก็เบิดอายุแล้ว มันปักหน้าถุงไว้เลย วันผลิตวันหมดอายุ บางยี่ห้อ1 ปีบางยี่ห้อ2 ปี ข้าวขายในห้าง มันมีอายุของมันจริงๆมันมีอายุของมัน2 ปีเนี่ยมันเริ่มเม็ดจะสีไม่สวยแล้ว เอาอย่างมาก3 ปีเอาถ้ากินได้นะ3 ปี แต่นี่เล่นข้าว10 ปี โอเคมา มันมีเรื่องมีราวมีคดีอะไรกันแล้วก็แล้วแต่นะแต่เอาตัดประเด็นพวกนี้ออกไปอ่ะ ข้าว10 ปียังจะบอกว่ากินได้แล้วมันอร่อย โชว์การกิน โชว์การกิน โชว์ กินกับโชว์ไม่ได้กินข้าวโชว์ แหมนักข่าวก็ถ่ายดีเหลือเกิน เนาะ มันไม่ควรจะเอาไว้นานขนาดนั้นอ่ะเป็นอาหารสัตว์สัตว์ก็กินไม่ได้ เขาก็ออกข่าวกันโครมๆนะว่ากินเข้าไปน่ะมะเร็ง เพราะว่าไอ้ตัวเชื้อราน่ะที่มันอยู่ตามปลายจมูกข้าวปลายเม็ดข้าวน่ะที่เป็นสีดำๆน่ะ ถึงแม้ว่าจะล้างน้ำเนี่ย ข้าวปกติเราล้างน้ำแค่ ครั้งสองครั้งสามครั้งก็ได้แล้วก็หุงได้ <coughs> แต่นี่ เล่นล้างน้ำ15 ครั้งน่ะน้ำยังเหลืองอ๋อยอยู่เลยน้ำยังแบบขุ่นอยู่เลยน่ะ มัน นักข่าวก็เอามากินโชว์นะพี่สรยุทธ์ก็เอามากินโชว์แล้วเป็นไง <laughs> ก็นั่นแหละมันกินไม่ได้มันกินได้แต่มันไม่อร่อย มันเหมือนเคี้ยวธัญพืชไปหรือเปล่าไม่รู้ มันไม่ได้มันสารอาหารอะไรมันจะมีครบเหมือนข้าวใหม่ไหม ข้าว10 ปีนะคุณ โอ้ แล้วมีหนำซ้ำ กองทัพบอกว่าจะซื้อข้าวล็อตนี้ที่มีปัญหาเนี่ยช่วยรัฐบาล ใครล่ะจะต้องกิน ทหารเกณฑ์พี่ๆทหารเกณฑ์นี่แหละเอา เกณฑ์ทหารเข้าไปนะส่งไปสิทหาร มีกี่กองร้อยกี่กองพันมีอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงบ้าง เอาไปขายต่างประเทศก็ขายหน้า อายเขาข้าวมันไม่สวย ไม่มีใครซื้อ มีการประมูลถึง3 ครั้งเขายังไม่เอาเลยเขาไม่มั่นใจในคุณภาพข้าว ผมเราดูข่าวแล้วรู้สึกหดหูใจกับประเทศไทย ทำไมเขาทำกันอย่างนี้เนาะ คนที่มีความรับผิดชอบมันก็มีอยู่นะ แต่คนที่มันไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกัน เยอะเหมือนกัน แล้วยังไงล่ะแล้วยังไงอ่ะทหารต้องมากินข้าว เอาไปเป็นอาหารสัตว์อย่างนี้เหรอแล้วสัตว์มันก็ไม่กินไปโทษมันก็ไม่ได้นะ ไม่ใช่อะไรก็เอาให้หมากินให้หมากิน แม่งเลยเอาให้หมากิน แล้วทหารเนี่ยหมาเหรอมันไม่ใช่อุ้ยทหารรั้วของชาติมันต้องกินของดีหน่อยสิ พี่ทหารคงจะพูดไม่ออกนะ คือจริงๆอ่ะ <coughs> หลายๆคนก็อยากจะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นข่าวแล้ว นะ ในทางโซเชียล TikTok เองในทางข่าวทางอะไรก็ดีเนาะแยะ โซเชียลทางมือถือก็ออกมาเยอะบางคนไม่ได้เสพข่าวทางหน้าจอทีวีก็เสพข่าวทางหน้าจอมือถือ แต่บางคนก็เสพข่าว และก็หลายคนก็ไม่รู้เรื่องว่ามันมีเรื่องแบบนี้ ข้าวเก่า10 ปีเนี่ยคิดว่ายังไงเอาชาวนาที่ทำข้าวมา10 ปีเนี่ยกล้ากินข้าวไหมเก็บข้าวไว้10 ปีกล้ากินข้าวตัวเองไหม คงจะน้ำตาตกแหละ ถ้าไปเจอข้าวแบบว่าโอ้ยถุงนี้มัน10 ปีแล้ว มันไม่ใช่ทองคำนะ มันข้าวเก่ามันไม่ใช่ทองคำ มันคุณประโยชน์อะไรมันลดลงมาแล้วเนาะคือผมละไม่เห็นด้วย ผมไม่เห็นด้วยผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะเอาข้าวนี่มา ตัดใจทิ้งไปเถอะตัดใจทิ้งไปเถอะมันใช้งบประมาณทิ้งเท่าไหร่ ตัดใจทำลายซะฝังกบไปอะไรก็แล้วก็ว่าไป เนาะถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย โอ้โหมะเร็งนะมะเร็งนะกินไอเชื้อราที่มันอยู่กับเม็ดข้าวพวกนี้เนี่ย มัน250 องศานักวิทยาการเขาบอกมาแล้ว250 องศาเนี่ยไม่สามารถฆ่าให้มันตายได้ ต้มในน้ำเดือดน้ำร้อนเนี่ยไม่ตาย แล้วเชื้อราพวกนี้มันเข้าไปเป็นยังไงมะเร็ง สาเหตุของมะเร็งเลย สัตว์กินเข้าไปสัตว์ก็เป็นมะเร็ง คือไม่ไอตับของเราเนี่ยเวลากินเข้าไปเลยตับมันจะดูดซับพวกเชื้อราพวกนี้ไว้แล้วมันจะเกิดที่มะเร็งตับ โรคมะเร็งอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับ ไม่น่าที่จะเอามาให้คนกินหรือให้สัตว์กิน หลายคนเขาก็บอกว่ามันทำได้แค่ น้ำส้มสายชู เอาไปหมักทำน้ำส้มสายชูนะได้อยู่ แต่สีของน้ำส้มสายชูจะออกมาแบบไหนนั่นก็ไม่รู้มันเป็นข้าวเก่าไงมันเก่ามาก5 ปีนี่พอทนนี่เจอไป10 ปี ล้างแล้วล้างอีก ทำกันได้เนาะ มันเกินไป พี่ทหารต้องมากินข้าวอย่างนี้หรือว่าไม่รู้ว่าทางออกจะเป็นยังไงนะ แนะนำอีกทีนึงก็ ผมว่ารัฐสภา500คนน่ะ กินอยู่หรอก10คนแต่ที่เหลือเขาเลือกที่จะไม่กิน ลองเอางบเนี่ยมาผันงบออกมาแล้วก็มาซื้อข้าว ผันงบออกมาแล้วมาซื้อข้าวล็อตเนี้ยไปกินเวลาคุณประชุมสภา ดูสิ สภาจะกินกันกี่คน รัฐสภามีงบเนี่ยเวลาประชุมกันทีนึง ไม่ได้อยู่ก็มีห่อข้าวกลับก็มีดูสิใครจะห่อข้าวกลับไปรัฐสภาที่เป็นข่าวห่อกลับบ้านนู้นนี่นั่นเป็นอะไรเยอะแยะ เม็ดเหลืองๆเนี่ยเอาไปให้หมาหมา ไม่กินอ่ะมันไม่กินมันอาจจะกินอยู่พวกหิวๆนะอาจจะกิน แต่คือถ้าจะให้กินบ่อยๆกินนานๆน่ะ มันเชื้อรามันเข้าในร่างกายแล้วมันเป็นพิษ สาเหตุของมะเร็งตับ เข้าไปอยู่ในตับของเรานี่แหละตับนี่แหละดูดซับ สารอาหารพวกนี้ไว้ สารเชื้อราพวกนี้ไว้ นะครับ ไม่ มัน หรือว่าทุกคนคิดว่ายังไงครับ เคสข้าว10 ปี นะเราจะเสพแต่ข่าวที่ ดาวลงดาราอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะบางทีมันอยู่ใกล้ตัวเรา ดีไม่ดีข้าวเนี่ยปนมาหาประชาชนกลายเป็นว่าเนี่ยเห็นไหมอีกอย่างหนึ่งเลย กองทัพก็จะซื้อแล้วกองทัพเอาเงินมาจากไหน ภาษีของประชาชนเอาไปซื้อข้าวให้พี่ทหารกิน เอาไปใส่ถุงบริจาคเหรอ ใส่ถุงบริจาคแล้วยังไง เปิดมาเจอข้าวอย่างนี้มันกินได้ไหม อับอายขายหน้าอีกอู้ไปขายไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ถ้าผมเป็นเจ้าของโรงสีแล้วไปประมูลข้าวล็อตนี้ได้นะผมจะบอกว่าผมยอมเสียเงินล็อตนี้เพื่อประชาชน เพื่อคนไทย เพื่อรักษาหน้าตาคนไทยผมจะทำลายให้หมดเลย มันเท่าไหร่ แต่ถามว่าถ้าผมเป็นนะแต่ผมยังไม่ได้เป็นไง ถ้าผมรวยระดับ บิ๊กๆเนี่ย ผมทำเลยเพื่อประเทศไทยเนี่ย หรือจะให้ประชาชนช่วยกันซื้อ แล้วคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับผิดชอบเฉยๆไปอย่างนี้ก็ไม่ใช่ มันไม่ควรเกิดขึ้นกับประเทศไทยในลักษณะนี้นะครับหรือใครๆคิดว่ามัน ด้วยเหตุด้วยผลที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะแก้ไขกันยังไงหรือเราจะรอดู มันก็เหมือนกับว่า เขาบอกยังไงก็ตามอย่างนั้นแหละนะครับแต่ก็เสพข่าวไว้ดูข่าวไว้ บ้างก็ดีนะครับ นะก็เป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์เนาะสำหรับเคสข้าว10 ปีใครคิดว่ากินได้บ้างหรือว่าใครคิดว่ากินสบาย นะคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ